ดีค่ะ
ดีค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักความก้าวหน้าและความยั่งยืนด้านการเกษตรมิสเตอร์เกษตรยั่งยืนครับยังมาติดตามผลการทำงานของ3เกลอเวอร์แพนที่จังหวัดเชียงรายซึ่ง3เกลอเวอร์แพนนั้นก็รู้กันแล้วครับว่าประกอบด้วยเวอร์แพนเวอร์แพนกระจสารและปุ๋ยอินทรีย์ทางดินตราหญิงเกษตรมาเหมือนเดิมครับกับหญิงเกษตร brand ambassador ทูตทางการเกษตรของบริษัทเวิร์คคาร์ดอินโนเวชั่นวันนี้น้องหญิงครับ
ค่ะ
เรามาที่สวนแห่งนี้นะครับ
ค่ะ
สวนแห่งนี้นะครับอยู่ที่บ้านร่องทรายนะครับตำบลแม่ข้าวต้มอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
น้องหญิงได้ไปเดินดูมาแล้ว
ได้ไปสำรวจแล้ว
น้อง สำรวจแล้วเป็นอย่างไรบ้างครับ
วันนี้นะคะ หญิงพาทุกท่านมาที่สวนทุเรียนจังหวัดเชียงรายนะคะสวนแห่งนี้ค่ะ แต่ก่อนเนี่ยเคยใช้เคมีมาอย่างหนักหน่วงมาโดยตลอด และที่สำคัญนะคะ มีการใช้อินทรีย์ด้วย แต่ใช้ผิดวิธีและผิดกระบวนการทำให้ต้นที่ได้นะคะ แทบจะแบบใบร่วง เรียกว่าโกรนเลยก็ว่าได้ทำให้เกษตรกรนะคะ เกิดการถอดใจไม่อยากจะไปต่อ
โอ้
แต่วันนี้หญิงมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเอง ว่าผลิตภัณฑ์ของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าปุ๋ยอินทรีย์หญิงเกษตร ในเรียกที่ว่า3เกลอเวอร์แพนนั่นเอง จะสร้างความมั่นใจให้กับเกษตรกรได้มากแค่ไหน เดี๋ยวเราไปชมกันหลังจากนี้
โอ้โหครับนี่คือผู้ที่จะมาสร้างความมั่นใจครับโดยการเธอมาติดตามด้วยตัวของเธอเองเพราะเธอรู้ว่าที่แห่งนี้ครับมีทั้งที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์สามเกลอนะครับและเจ้าของสวนอยู่ในที่นี้แล้วโอกาสนี้ผมขอสวัสดีสองท่านครับ
ค่ะ สวัสดีค
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครั่บก่อนอื่นขอ
ะ แนะนำ
เจ้าของสวนแนะนำตัวซะก่อนครับ
ครับผมชื่อวิทยาชัยสอนครับผม
ค่ะ
ครับ
ชื่อเล่นตู่
พี่ตู่นะคะซึ่งเป็นเจ้าของสวนและ
ครับผม
ครับ
ทางด้านนี้ล่ะคะ
ที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
สวัสดีค่ะพี่อ้อยค่ะ ดลพรและสันกลางนะคะ
พี่อ้อยนี่คือเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์
ครับ
นะคะ หญิงอยากจะสอบถามพี่อ้อยค่ะ ว่าวันนี้ทำไมพี่อ้อยถึงพาหญิงมาที่นี่คะ
อ๋อ ตอนนั้นพี่อ้อย เจอพ่อของเจ้าของคือท่านรองนะคะ
ครับ
ค่ะ
ก็ถามพ่อว่า ป้อไปทำไมที่สวนนึกว่าป้อมาเลี้ยงไก่ป้อว่าไม่ใช่พอดีลูกบ่าวป้อปลูกทุเรียนอีแล้วอ้อยว่าเออทุเรียนก้าอ้อยก็เลยลากเก้าอี้มานั่งกับป้อที่แรกอ้อยก็อยู่ไกลไกลเพราะก็ทุเรียนเขากำลังได้รับการจักจวนจากอันแม่พัดเนาะ
อ๋อ ครับ
แม่พัดบอกว่า มีปุ๋ยห่อเนี่ยช่วยเหลือเกษตรกรได้นักแล้วก็สามารถช่วยเหลือชาวนาชาวสวนได้เขาจะได้บุญได้กุศลอี
ฮัลโหล
<laughs> ก็เลย
จื่นใจเนาะ
ป้อว่าเออน่ะบัดเดี๋ยวนี้น่ะมันก็เริ่มโซมๆนะเออกะป้ออ้อยจะปานปรมาจารย์นะเปิ้นเป็นอาจารย์ที่สุดยอดของการเกษตรเลยแล้วก็มีปุ๋ยดีๆแต่อ้อยจะปาเปิ้นมาดูก่อนว่ามันเป็นอะไรอย่างเนี่ย
อ๋อ ผมมาถามตั้งเจ้าของสวนดีกว่าไอ้ตู่ครับแต่ก่อนเนี่ยไอ้ตู่มาดูแลเองก็ว่าปล่อยให้ใครดูแล
ตอนนั้นก็มีคน จ้างเขาทำครับคือมีคนรับจ้างทำครับผมคือเขาก็มาอยู่นี่แหละ
ครับ อ๋อ
ค่ะ
ก็คิดว่าเขาเข้าใจแต่เขาก็บอกเข้าใจ
ครับ ครับ
หมายถึงว่าอะไรอ่ะ
ไม่เข้าใจในการดูแล
ใช่ครับผมคือ
อ๋อ คือเวลาเขาอู้เหมือนกับว่าเขามีความมั่นใจในตัวเองสูงมากว่าเขาก็จะมาดูแลอย่างอั้นอย่างอี้ตามที่เขาได้
แม่น ครับ ครับ
หันได้กอยมานะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายแล้วมันเป็นไดครับ
มันบ่ดีขึ้นไงครับผมมันบ่ดีขึ้นเลยน้องผมก็เลยบอกคือมาช่วยดูกัน
อืม
ก็เลยคือผมมาดูพอดีก็โชคดีที่ว่าปะเจ๊อ้อยเปิดแนะนำของสามเกลอเวอร์แพน
ครับ
อ่
ของบริ
อ๋อ
า
ษัทเบอร์คาดอันนี้
ค่ะ
ถือว่าเป็นโชคดีของสวน
ครับ
ที่ได้ปะผลิตภัณฑ์ที่ว่าที่ดีเพื่อมาดูแลสวน
อืม ครับ
นับจนเจอมั่นจนถึงวันนี้นะครับก็คือสวนก็ดีขึ้นเรื่อยๆ
เอาละครับ
ครับ
กำลังจะอู้ว่าส่วนดีขึ้นเรื่อยๆขอทราบปัญหา
ครับ
ตอนครั้งเก่าก่อนมาก่อน
ครับ
สวนเนี่ยทุเรียนของเรากี่ร้อยต้นก็ครับ
ทั้งหมดมันสามกะแปลงนี่360กว่าต้นครับ 367ต้นครับผม
ครับ โอ้ครับ
โอ้
แล้วก็ มันอายุเท่าไหร่ก็ครับ
แปลงใหญ่เนี่ยอายุ7 ปีแปลงน้อยนี่ประมาณ4 ปีครับผม
มี7 ปีมี4 ปีเขาเอาที่7
ครับผม
ปีก่อนก็แล้วกันนะครับเนาะ7
ครับผม
ปีเนี่ยนะครับมีกี่ต้นก็
260ครับ
260นั่นนะ7 ปี260 ต้นเนี่ยครับ ตอนที่เขามาดูแลเนี่ยที่เขาใช้เคมีใช้อินทรีย์แบบผิดวิธีเนี่ย
ครับ
แล้วต้นมันเป็นยังไงครับที่เรียกว่าเมื่อกี้น้องหญิงเกษตรบอกว่าไปถามมาแล้วบอกใบโกนมันเป็นอย่างพ่องเล่าผมฟังโดยละเอียดเหรอครับ
คือหมายถึงว่าเขาพอสภาพต้นเนี่ยต้นคือมันความสมบูรณ์จะบุมีครับ หมายถึงว่าใบนี่จะเหลือง
อืมใบเหลือง
ใบจะร่วงตลอดครับผมเจ้ามาก็ต้องมากวาดใบคือ บ่มีส่วนไหนที่ว่าเจ้ามามากวาดใบทุเรียนขวางกับบ่มี
โอ
อ๋อ้
ผมก็เลยมาแก้ไขว่าสาเหตุเปลี่ยนนั้นไฟทอปเทอร่า
ครับ
มีหนอนเจาะ
อ๋อ
อืม
ฟิวซาเลียม
โอ้โห
โอ้โหปัญหา
คือมีทุกอย่างต้องมาปรับดินใหม่ต้องปรับค่า pH ของดินใหม่หมด
อ๋อที่นี่ดินมีปัญหาตัว
ครับดินเป็นกรดครับผมแต่คนที่ทำมาเบิกไอ้หู้
อ๋อครับ อ๋อ
จนผมปรับขึ้นมาตอนนี้ก็สภาพก็ดีขึ้น
อ๋อ
ก็หลังจากใจของไคโตซานแล้วก็
ครับ
อะมิโน แต่ตอนนี้หลังจากฝนขึ้นมาเนี่ยเข้ามานี่ประมาณเดือนนึงละก็ยังบ่เจอโรคเลย
ครับ
อู้เดี๋ยวเดินพอเลยครับ
อืม ครับ
เนี่ยเดี๋ยวต่อไปถ้าสมมติว่าเขาก็จะใจไปเรื่อยๆ
ครับ
ครับใจไปเป็นพื้นฐานในการทำสวนนี้ต่อไปเลยเพราะตอนนี้วางแผนถึงปีหน้าแล้วครับ
ผมแค่ขอถามเคล็ดลับน้อยนะครับ ตอนที่รู้จักสามเกลอเนี่ย เขาใจเวอร์แพนกับเวอร์แพนไคโตซานเนี่ย จะได้ในการดูแลรักษาใจอัตราส่วนจะใดแล้วก็ พอกี่เดือนกี่วันมันถึงหันว่ามันผิดรูปผิดร่างขึ้นมา แล้วหญิงเกษตรอะใจต่างใดเล่าให้ฟังโดยละเอียดเลยครับผม
อ๋อตอนแรกคือหลังจากที่ทีมงานของเจ๊อ้อยนี่มาแนะนำครับเพราะตอนนั้นเขาใจถัง200 ลิตรพ่นอยู่
ครับ
ถัง2 ลิตรแต่ ก็คือใจอะไรก็ไคโตซานเนี่ย
เวอร์แพน ครับ
ไคโตซานเนี่ยใส่3-4 ฝาอย่างเงี้ยครับผม100
ครับ
มิลลิลิตรอย่างเงี้ยแล้วก็ ไอของอะมิโนนี่15จ้อน
อืม
อ๋อ
เอียครับผสมพ่นแต่ตอนช่วงหลังมาครับผมมาเปลี่ยน เป็นนั้นใจถัง1,000 ลิตร
โอ้ครับ
พอมันจ้าสวนเขาไม่สวนใหญ่ว่ามันจ้าก็เลยใจ
1,000 ลิตรเห็นเลย
1,000 ลิตรแล้วก็ใจ อะมิโนนี่
ครับ
21ต่อน้ำต่อไตรโคสารขวดหนึ่ง
อ๋อก็1ชุดต่อน้ำ1,000 ลิตร
แม่นครับ
แล้วกี่วันครั้งก็ครับ
7 วันครับ
7 วันครั้ง และตังดินเหรอครับ
ตั้งดินก็ใส่ปุ๋ยยิงเกษตรครับผมตอนแรกเขาใส่3 กิโลต่อต้นหลังจาก3 กิโลมันฟื้นมาแล้วมันก็ดีขึ้นตอนนี้ผมก็เหลือใส่ตอนหน้าใส่เดือนละครั้ง
ครับ
ใส่เดือนละครั้งครับผมแต่ว่าตอนนี้ผมใส่15 วันครั้งแต่ลดปริมาณลง
ครับ ครับ
เพราะตอนนี้เอาใจอยู่เดือนหนึ่งก็คือ60 กระสอบ
ครับ
ครับผมต่อ
ครับอันนี้ใจมาตั้งแต่ปีไหนครับ
6
เนี่ยเดี๋ยวเขาไปกินปูดูเยียวเนี่ยกะ
ก็65เขาเคยไปปุ่นน่ะตั้งแต่6เนี่ย 65ครับประมาณนั้นนะ
65กับปลายปี
มิถุนามีวันลาน
ปลายปี
มิถุนายนนะครับ
มิถุนาจ้ะ
มิถุนากับไปเนาะมิถุนาก็ได้ครับเรียกว่า
ปีกว่าๆ
เกือบ2 ปีเนาะปีปลายเกือบ 2 ปี
ปีกว่าเกือบ2 ปีแล้วครับ ครับ
ปีกว่าๆเกือบ2 ปีนะครับก่อนหน้านั้นเนี่ยครับ พอมา2 ปีนะเราเห็นการผิดหูผิดตาของมัน
ครับ
ผิดรูปร่างเนี่ยอย่างที่มันผิด จนแบบที่เรารู้สึกภูมิใจขึ้นมาว่า เราเนี่ยค้นพบนะครับสามารถบันทึกไว้ได้ว่าเราได้เรียนรู้วิชาการปลูกทุเรียนที่เรียกกันว่าจะได้กำไรแล้ว
ครับ ครับก็ไปถึงสภาพต้นหรือว่าการแตกยอด
ครับ
ใบเนี่ยหลังจากที่ผมใจไปประมาณเดือนเกิงเนี่ยผมจะสามารถพอได้เลยว่าความสมบูรณ์ความหมายถึงว่าจะได้
เริ่มเห็นความแตกต่างจากก่อนหน้านี้
ความแตกต่าง แม่นครับผม
ที่ต้นไม่แข็งแรงแล้วใบร่วง
แย่
อ๋อ
ครับ
เดือนครึ่ง
เมื่อคือ
ครับผม
แล้วมันเป็นแส้
ด้วยการสังเกต
ไม้กวาดค่ะ
อ๋อเป็นเส้นไม้กวาดเลยครับ
ครับผมเป็นนั่นนะเป็นนั่นฟิวซาเลียม
ใช่
ฟิซเลียม
ครับผม
ครับเอาละครับผมถามหน่อยหนึ่งตอนนี้ดีละ พอหันรู้ว่านี่คือวิชาการทางด้านการทำทุเรียนของเรา
ครับ
ที่เราทำด้วยตัวเองหลังจากจ้างเปิ้ลมาเป็นเดือนละหมื่นละหมื่นแต่กลายเป็นว่ามาจุเฮานะครับมาหลอกลวงเฮาถ้าได้เงินเอาไปแล้วก็สามารถบำรุงได้ตามที่อู้ไว้เฮาบ่ได้กำไร
ครับ
ถามก่อนหน้านั้นครับที่ยังบ่เจอผลิตภัณฑ์เนี่ย ผลผลิตทั้งหมดเนี่ย ตะกี้ผมกับน้องหญิงได้อู้ไปเบื้องต้นนะมันแต่ว่าครับว่า200 กว่าต้น300 กว่าต้นเนี่ย ได้ผลผลิตมากี่แก่นกี่หน่วยกันครับ
บ่ได้ครับผมบ่ได้เพราะว่าดอกม้ำก็ร่วง
ฮะ
คือต้นบ่มีความแข็งแรง
อ๋อ
ใบบ่สามารถที่ว่าจะนำอาหารไปเลี้ยงดอกเลี้ยงลูกคือผลิตเป็นผลได้ครับผม
ก็ว่าบ่มีผลก็ว่าได้ไหมครับ
แม่นครับบ่มีผล
ที่ได้มากับประเภทแบบว่าบางงามบางงด
บ่งามครับ
ครับ
200 กว่าต้นไม่ได้ลูกเลย
ครับ
โอ้โห น่าเห็นใจมากนะ
ที่เมื่อกี้เราแซวไงว่า2 ลูกได้มานึกว่า200 ลูก ได้มา2 ลูกก็กลายเป็นว่ามากินก็ยังบัดล้ำยังบัดถูกต้องรสชาติไม่ถูกตรงตามสายพันธุ์เลยนะครับ
ครับ
เหมือนก็ได้มาเหมือนไม่ได้ซะดีกว่า
ครับ
ทำให้เจ็บใจซะเปล่าๆหลังจากนั้นครับปีนี้ที่น้องหญิงได้มาติดตามได้มาดูแลเพื่อสร้างความมั่นใจให้เกษตรกรผู้อื่นนะครับ การออกดอกเป็นยังไงครับ
ปีนี้ออกดอกดีครับออกดอกแทบทุกต้นเลยโดยเขาไม่ได้ใจสารนะครับเขาใจแค่ไตรโคสารกับหญิง
ครับ
อะมิโน
หญิงก็
อะมิโนและก็หญิงเกษตร
นี่ฉีด ครับผมฉีด
สามเกลออย่างเดียวเลย
สามเกลอเวอร์แพนอย่าง
แม่นครับ
ครับ
เดียว
เขาบอกเขาบ่ได้ใจสาร อย่างครับ เจ๊อ้อยเข้ามานี่ก็หันถ่ายรูปดอกนักงาม
ครับ
ถ่ายรูปกันดอกแต่ปีหน้านี่ดอกนักก็ได้แต่ต้องเอาออก
ครับ
ต้องเก็บออกแล้วครับ
เพราะเขาจะบำรุงต้น
ครับจะบำรุงเพราะใจอาหารนักผมว่านะใจอาหารนัก
อันนี้ก็ถือว่าเราฮู้ด้วยการเห็นฮู้ด้วยตัวเอง
ครับ
พอดอกเยอะมันผลมันมาก็จะทำให้ผลผลิตมันจะน้อยลงทัวครับ
แม่นครับผม
แล้วก็มันจะไม่ได้ตามใจเพราะว่าเรายังบำรุงต้นมันเต็มที่เตี้ย
ครับ
ปีนี้จะเพิ่มเรียกว่าใช้สามเกลอเข้าไปเป็น2 เท่า 3 เท่าก็ว่าได้
คือจะใจให้ทีขึ้นนะครับผมจาก
อ๋อ
ช่วงตั้งแต่ออกดอกเนี่ย7 วันเนี่ยเขาอาจจะ5 วันข้างหนึ่ง
อ๋อ
เขาจะบ่ใจอย่างอื่นมาช่วย
ครับ
พอหันมาตีผ่านมาเนี่ยผลผลิตที่ว่าจะได้มาของปีเนี่ย
ครับ
ก็บ่มีอย่างอื่นเลยเขาบ่ได้ใจอย่างอื่นมาช่วยก็มีแค่ ของเวอร์แพนครับผมที่เขาใจมาครับ
ครับ ก็หมายความว่าปีนี้ก็จะปรับปรุงเรื่องใหม่
ครับ
ในการที่ความต่อเนื่องความถี่
ครับ
ของการให้สารอาหาร
ครับ
โดยใช้สามเกลอเข้าไปร่วมช่วยเอาละครับหลังจากที่บอกว่าไม่อยากให้มีดอกแต่ว่าปีนี้มีดอกแล้วติดดอกแล้วติดผลแล้วผลผลิตเป็นได้พ้องครับ
ก็ปีนี้ก็ได้มาตอนนี้ก็มี500 กว่าแกนครับผมที่ว่าสมบูรณ์เนี่ยครับผม
โอ้
จากที่ไม่มีเลยนะ
ครับผม
ครับ
แต่พอมาใช้ของเราเนี่ยสามเกลอเวอร์แพนเนี่ยเกือบ2 ปี
ครับ
ได้มาแล้วถึง500 ลูก
500 ลูกถ้า 500 ลูกนี่คูณกันเล่นๆลูกสักกี่กิโลครับ
ครับผม ประมาณ4 โลถึง5 โลก็คือประมาณตี้ง่ายๆคือประมาณ2
โอ
ตันนะครับผม
โห
2 ตัน
ครับผม
ขนาดกำลังขายดีเลยนะคะ
น้องหญิง
ค่ะ
แปลกมาก
แปลกมากๆ
น้องหญิงไม่เห็นด้วยตัวเองแล้วน้องหญิงรู้สึกยังไงน้องหญิงรู้สึกยังไง
รู้สึกดีใจ
ครับ
แทนพี่ๆเกษตรกรและรู้สึกภาคภูมิใจในสินค้าของเราและที่สำคัญนะคะยิ่งทำให้หญิงมั่นใจพร้อมที่จะเดินทางออกทั่วประเทศไปยืนยันด้วยตัวเองว่าไม่ว่าดินจะเสื่อมโทรมแค่ไหนมีความเป็นกรดมากแค่ไหนหรือการออกดอกออกผลไม่ดี
ครับ ครับ
มีปัญหาในเรื่องของโรคมากแค่ไหนหญิงพร้อมที่จะยืนยันด้วยตัวเองทั่วประเทศไปกับสามเกลอเวอร์แพน
โอ้โหน้องหญิงครับพี่ตู่
ค่ะ
เขาบอกว่าเริ่มต้นถูกไหมครับใช้ทั้งเคมีทั้งอินทรีย์ในอดีตที่ผ่านมาครับต้นทุนในการใช้เคมีใช้สารปรับปรุงอะไรต่างๆที่เป็นส่วนของที่ไม่เกี่ยวกับสามเกลอเนี่ย
ค่ะ
เราใช้ต้นทุนสูงไหมครับทุเรียน 300 กว่าต้น
สู งกว่าเยอะครับผมประมาณ2
ครับ
เท่าครับผม
2 เท่า
ครับผม
โอ้โหแล้วปี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเรารู้ได้เลยใช่ไหมครับว่า
รู้ว่าน้อยลงเยอะ
งานลังเยอะ
ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตเพิ่มกำไร
โอ้โห นี่เข้ากับสโลแกนน้องหญิงเลยนะ
ใช่ค่ะ
ลดต้นทุนเนี่ยนะครับเพิ่มผลผลิตนะครับไม่มี
ไม่มีสารตกค้างด้วย นี่เพราะว่าของเราเป็นอินทรีย์
และเพิ่มผลกำไร
เพิ่มผลกำไรเกษตรกรรมไทยยั่งยืน
เพราะว่า คุณแม่
ค่ะ
ของพี่ตู่
ใช
ใช่ไหมครับ
่
คุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ที่มีอายุแล้วเนี่ยอยู่ในสวน
ค่ะ
เวลาทำสวนการเกษตรต่างๆเนี่ยถ้าเราใช้เคมีเยอะคนมาเที่ยวก็ดีคนมาอยู่ในสถานที่ท่องเที่ยวนี่ก็ดีอันตรายเหมือนกันถูกไหมครับพี่ตู่
ครับผม
พี่ตู่ก็ยึดเรื่องนี้เป็นหลักด้วยหรือเปล่าครับ
คือประเด็นแรกก็คือต้องดูเรื่องสุขภาพของตัวเองก่อนครับผม
อ๋อ
ถ้าสมมติว่าคุณทำแต่สุขภาพคุณไม่ดีคุณจะทำไปเพื่ออะไร
อ๋อ
ผมก็ถามว่าคุณขายได้ล้านสองล้านแต่ว่าตัวคุณนอนป่วยอยู่โรงพยาบาล
ครับ
มันไม่มีความหมายสำหรับการทำการเกษตรครับผมคิดอย่างนั้น
อืม ครับ
คนรอบข้างรอบตัวมากินมาซื้อของเราเนี่ยไม่เรามั่นใจว่าเรา ไม่มีสารพิษตกค้างในทุเรียน อันนี้คือสิ่งที่สวนจะต้องทำเพื่อให้ผู้บริโภคเนี่ยได้รับ
อืม
ที่ดีสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับสวนครับผม
โอ้โห ท่านที่เคารพครับนี่จะเรียกว่าเป็นข้อสรุปก็ยังไม่ได้เพราะยังไม่ได้ออกจากปากพี่ตู่จริงๆว่าเกษตรกรไทยที่ทำด้านสวนทุเรียนโดยเฉพาะพี่น้องทางเหนือเนี่ยนะครับทั้งผู้ที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ย พี่ตู่ครับอยากให้พี่ตู่ได้บอกเพื่อนพ้องพี่น้องผู้รักสุขภาพและก็ผู้ที่ต้องการลดต้นทุนและที่ต้องการเห็นสวนตัวเองนั้นสวยงามกลับมาตามที่ใจปรารถนา
ครับผม
ไอ้ตู่บอกเลยครับผม
ก็อยากจะขอบอกเขาของคนที่เห็นคลิปหรืออะไร ต่างๆก็เปิดใจให้ผลสำหรับคนที่ทำสวนทุเรียนหรือทำอย่างอื่นใช้สารเคมีอะไรนะครับผมก็คือใช้ผลิตภัณฑ์ของเวอร์คาร์ดไม่ต้องเยอะครับผมก็สามเกลอเวอร์แพนทางดินก็มีหญิงเกษตร ฉีดก็คือไตรโคซานกับอะมิโนแค่นี้ก็จะมีผลดีกับสวนทุเรียนแล้วตัวเราเองก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยผู้ที่มาซื้อก็มีสุขภาพที่ดีด้วยครับผม
โอ้โหนั่นคือคำยืนยันครับว่าสิ่งที่เกษตรกรไทยปรารถนาก็คือสุขภาพ
ครับผม
รวยไม่เท่าไหร่ครับแต่ถ้าสุขภาพดีด้วยรวยด้วย
ครับผม ครับ
มันมหาศาลกว่านั้น
ครับผม
นะครับ พี่อ้อยครับในฐานะที่มาเป็นที่ปรึกษาผลิตภัณฑ์ยิ้มน้อยยิ้มใหญ่เหมือนสุขใจเยอะๆนะครับ
ค่ะ
พี่อ้อยครับพี่อ้อยบอกหน่อยนะครับว่ามันลดต้นทุนสุขภาพดีชีวิตของท่านในการที่จะอยู่บนโลกใบนี้อย่างที่สง่างามเป็นจะได้เรียนเชิญครับ
มาตรงนี้ก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมีความสุขนะเจ้าที่ได้มาช่วยเหลือเจ้าสวนนะเจ้า แล้วก็เจ้าสวนนะใจของเฮาแล้ว ก็มี ลดต้นทุนก็คือว่าได้เป็นสมาชิกแล้วก็ได้จ่ายสินค้าฟรีตัวนะเจ้า แล้วก็มีเงินคืนมาเห็นส่วนหนึ่งเนาะก็เห็นทุกคนก็มีความสุขนะเจ้า เพราะว่าได้ผลผลิตตีสุดยอดนะเจ้าขอบคุณเจ้า
โอ้โหนั่นคือจากหัวใจที่ปรึกษาครับบอกว่าลดต้นทุนไม่พอครับถ้าท่านเป็นโอกาสร่วมด้วยกันนะครับมันก็จะลดต้นทุนจากเงินปันผลคืนไปด้วยนี่คือสิ่งที่สวยงามสำหรับการที่เรียกกันว่า โลกนี้นะครับยังมีผลิตภัณฑ์ดีๆสามเกลออยู่ ในฐานะของหญิงเกษตรครับ
ค่ะ
ผู้ที่เป็นทูตทางการเกษตรที่จะติดตามผลการทำงานของสามเกลอทั่วประเทศในโอกาสต่อไป
ค่ะ
และแนะนำผลิตภัณฑ์เหล่านี้ให้กับพี่น้องเกษตรกรได้ใช้น้องหญิงครับมีอะไรอยากจะพูดกับพี่น้องประชาชนคนเกษตรบ้างครับ
ใครนะคะที่มีปัญหาในเรื่องของการปลูกนะคะพืชไร่พืชสวนรวมถึงสวนทุเรียนแบบนี้นะคะลองแนะนำค่ะลองเปิดใจนะคะให้กับผลิตภัณฑ์ของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นคู่หูมหัศจรรย์หรือว่าจะเป็นปุ๋ยหญิงเกษตร
หญิงเกษตร
ครับ
นะคะทุกอย่างนะคะปลอดภัย 100% เพราะว่าเป็นสารสกัดจากอินทรีย์นะคะไม่ว่าเกษตรกรที่ใช้สุขภาพดีไม่มีสารตกค้างบริเวณบริบทรอบๆนะคะตรงนี้มีแหล่งน้ำด้วยนะ
ครับ
พอเวลาเราใส่ปุ๋ยลงไปลงสู่แหล่งน้ำหรือบริเวณรอบๆเนี่ยก็ไม่มีผลไม่มีมลพิษนะคะอย่างเช่นตรงนี้สัตว์น้ำก็ไม่มีผลด้วย
ครับ ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นใครที่ใช้ปุ๋ยของเรานะคะรับรองว่าลดต้นทุนเพิ่มผลผลิตนะคะไม่มีสารตกค้างแน่นอนนะคะอยากให้เปิดใจนะคะและใครที่ใช้สินค้าของเรานะคะสามเกลอเวิลด์แพลนท์นะคะเดี๋ยวเจอกับหญิงและมิสเตอร์เกษตรนะคะทั่วประเทศแน่นอนรับรองว่าเราสองคนจะไปร่วมสร้างความมั่นใจและความรวยให้กับทุกคนค่ะ
โอ้โหนี่ครับนี่คือการยืนยันนะครับจากผู้ที่เรียกว่าเป็น brand ambassador ทูตแห่งความสุขทางการเกษตรที่จะเดินทางทั่วประเทศอยากจะบอกทุกคนครับว่าการเกษตรนั้นง่ายนิดเดียวมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆนะครับแล้วที่สำคัญครับเมื่อผลิตภัณฑ์ดีครับผู้ใช้ก็มีความยั่งยืนเกษตรกรรมไทยเรียกว่ายั่งยืนทั้งผู้ใช้และผู้บริโภคโอกาสหน้าครับเราทั้งสองนะครับจะไปติดตามทุกที่กับการเกษตรทั่วประเทศเพื่อทุกท่านนั้นมีความสุขแบบยั่งยืนรวยแบบยั่งยืนและยืนอย่างมั่นใจกับสามเกลอเวิลด์แพลนท์วันนี้เราทั้ง4ครับลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ